สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูช่างตูมตามนะครับ หาลายที่จะปูกระเบื้องนะครับ หาลายตีเตาตีเส้นนะครับ เราจะทำการปูกระเบื้อง เราจะมีวิธีการทำยังไงขั้นตอนแรกสำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนนี้นะครับ จะมีวิธีทำยังไงนะครับ มารับชมกันเลยครับ ลำดับแรกครับ ช่างตูมและช่างตามนะครับ ก็จะทำการตีเตาก่อนนะครับ ก็คือตีเตาลายนะครับ นี่ ตีเตาตามลายเส้นแดงนะครับ แล้วก็ เอาแผ่นกระเบื้องนะครับ มาทาบนะครับ มาทาบแล้วก็วัดขนาดนะครับ แล้วก็ใช้ตะปูคอนกรีตครับ นี่ ใช้ตะปูคอนกรีตนะครับ ในการ ที่จะใช้เชือกนะครับ นี่เชือก เชือกเส้นนี้นะครับ ในการขึงเชือกเส้นนี้จะมีระดับเท่ากันกับเตาสีแดงนะครับ นี่คือเชือกแดงเรานะครับ เป็นเชือกเส้นลายเราครับ เป็นเชือกสีฟ้านะครับ นี่เป็นวิธีที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าหาลายไกด์ของ แนวที่จะปูกระเบื้องได้ การปูกระเบื้องก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าหาแนวไกด์ลายไม่ได้ การปูกระเบื้องก็จะยากนะครับ ยากตรงไหน ยากตรงเก็บเศษด้วยนะครับ เราบริหารเศษด้วยนะครับ เราจะเศษเอาไว้ด้านข้างนะครับ เศษเอาไว้ด้านข้างซะส่วนใหญ่นะครับ เอาไว้ข้างอาคารนะครับ ข้างหน้านี้ก็ได้นะครับ ช่างตามก็จะหาลายนะครับ หามุมนะครับ หามุมกระเบื้องนะครับ นี่
เสือกเอาไปทางเก่าหน่อยหนึ่ง
แล้วก็เอาฉากมาจับด้วยนะครับ
ว่า อีกหน่อยหนึ่ง
มันสูงไปปะ จับจับฉากไว้ ได้ปะ ลายตา
อันนี้มันกาฉากดีแล้วมันตรงหมด
ตามสองคันมาตั้งทีวะ
ครับ
ไปตั้ง เดินหน้าอีกครับเดินหน้าอีก
เห็นไหม
นี่เป็นวิธีการหาลายนะครับหาไกด์นะครับ หาไกด์เส้น แนวร่องกระเบื้องของเรานะครับ
ตั้งอยู่
พอได้แล้วก็ต่อตะปูนะครับ นี่ แล้วก็วัดนะครับ กระเบื้องเรามีขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนนะครับ โอเค ได้ดอก เข้ากัน เข้าเก็บริมมันอยู่เส้นเชือกเนาะเอาเศษ มันมีช่องฟรีมันมันจะมีช่องฟรีไว้ด้านในครับเพื่อที่จะ ยาแนวนะครับ นี่เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ สำคัญเลยนะครับสำคัญที่สุดสำคัญกว่าการปูด้วยซ้ำนะครับถ้าไกด์ไม่ได้จะปูยังไงนะครับให้มันสวยนะครับ ขอฝากไปพี่น้องๆไว้ด้วยนะครับ มืออาชีพเขาต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่ใช่มาตุ้มตั้มปูเลยนะครับ
ไปเดียว
ดูเบื้องปลายกระเบื้อง
ไปวะ ไปทางไหน ไปทางเจ้า อืมไปแล้วทางนี้
ส่วนปลายด้านนู้นก็จะอยู่ตะปูด้านนู้นนะครับ ตะปูตัวดำๆนะครับ
แต่ว่าตาเขาจะยื่นอยู่ เดี๋ยวเขาจะ
เดี๋ยวขั้นตอนในการปูนะครับก็จะถ่ายให้ ให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าน้องปูนะครับ คลิปนี้เราจะหาวิธีในการทำ ในการหาแนวระดับของกระเบื้องนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแกรนิตโต้ก็แข็งแรงจริงนะครับขนาดก็โอเคนะครับแต่ว่าบางแผ่นนั้น หกสิบเซนก็จริงแต่ไม่หกสิบเซนเท่ากันหมดทุกแผ่นนะครับ แล้วแต่บล็อกนะครับแล้วแต่บล็อก บล็อกกระเบื้องนะครับ หมายความว่ายังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กระเบื้องมีขนาดหกสิบนะครับมีขนาดหกสิบเซนนี่จากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้หกสิบเซน แผ่นนี้หกสิบแผ่นนี้อาจจะหกสิบนิดๆนะครับ เนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ส่วนความหนาจะอยู่ที่เก้ามิลนะครับตรงนี้นะครับนี่ ความหนาตรงนี้นะครับนี่เก้ามิลนะครับ เราจะปูแกรนิตโต้เฉพาะห้องนี้นะครับเป็นห้องออฟฟิศนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมด้านนอกก็จะขัดมันสีแดงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับเราขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือช่างตามครับปูห้องนี้แล้วก็ห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ ที่ในการวางแนวหาลายกระเบื้องนะครับก็มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปแล้วก็แต่แต่ว่าแต่ละช่างนั้นจะทำไม่เหมือนกันนะครับส่วนชุดเราจะทำแบบนี้นะครับการหาไกด์หาลายสำหรับการปูกระเบื้องนะครับ ส่วนพี่ๆที่มันไหนจะหาแตกต่างจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือจะใช้เลเซอร์ในการยิงก็ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยครับวันนี้อากาศร้อนมากครับ เราอัดคลิปณตอนนี้ร้อนมากนะครับร้อนมากๆเลยนะครับแล้วก็จะร้อนขึ้นไปอีกนะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้น้องก็หาลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือทำความสะอาดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดมาน้ำให้ชุ่มหน่อยนะครับแล้วก็ผสมปูนในการ ปูเลยนะครับเดี๋ยวตอนคลิปปูเบื้องเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับจะถ่ายคลิปให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับก็รอโปรดติดตามรับชมด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ยาวครับสั้นๆครับเป็นคลิปหา guideline ในการปูกระเบื้องแกรนิตโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนนะครับฝากพี่ๆทุกๆท่านนะครับกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัวก่อสร้างนะครับครอบครัวสายบันเทิงนะครับ อ่ามีสอดแทรกในการไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็ เรื่องเพลงด้วยนะครับเพราะทีมงานเราก็อยู่กับเสียงเพลงนะครับ แต่เวลาอัดคลิปจะไม่มีเสียงเพลงนะครับเพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับตามกฎของ YouTube นะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับคลิปต้องลาไปก่อนนะครับผมนะครับช่างตามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าในการปูกระเบื้องครับ สวัสดีครับ